สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนอการคลิกนะครับ translate นะครับ translate นะครับ อันนี้ build นะครับ ส่วนอันนี้ก็ rebuild นะครับ ว่ามัน ใช้งานอย่างไรนะครับ translate ก็หมายความว่า คลิกดูครับ เขาจะแจ้งแค่สองบรรทัดนะครับ แจ้งน้อยมากนะครับ ข้อมูลนะครับ และจะไม่ compile เป็นไฟล์ hex ด้วยนะครับ จะไม่ compile เป็นไฟล์ hex ด้วยนะครับ และยังไงครับ แล้วจะ compile เฉพาะแปลนะครับ แปลว่าผิดหรือถูกนะครับ แต่ไม่สร้างไฟล์ hex นะครับ เฉพาะไฟล์ที่ active นะครับ มีขีดเส้นใต้อย่างนี้และ active นะครับ คลิกตรงนี้ก็ active ตรงนี้นะครับ มันจะเฉพาะ compile เฉพาะไฟล์เดียวเท่านั้นนะครับ เฉพาะไฟล์ที่ active อยู่นะครับ และจะไม่ compile เป็นไฟล์ hex นะครับ เลขสามสิบหกจะไม่ compile เป็นเลขสามสิบหกนะครับ หรือไฟล์ hex นะครับ อลองคลิก ดูตรงนี้นะครับ ศูนย์ error ศูนย์ warning นะครับ ก็จะแปลว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ลองลองทำให้มันผิดนะครับ เอาวงเล็บปีกกาหายไปอันหนึ่งนะครับ ไม่ครบคู่นะครับ เห็นไหมจะเป็นสีแดงนะมันไม่ครบคู่แล้วนะครับ ลอง compile ครับรีวิเอ้ยลองลอง translate นะครับ แปลนะครับ translate แปลว่าแปล การแปลเป็นไงครับ หนึ่ง error เลยครับ syntax error เนี่ย เรา double click เข้าไปเลยครับ ปุ๊บ มันจะมาโชว์บรรทัดนี้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราคลิกตรงนี้นะครับ ให้ไฟล์นี้เป็นไฟล์ active นะครับ แล้วจากนั้นก็คลิก translate อีกครั้งนะครับ คลิกแปลครับ ศูนย์ error ครับ ศูนย์ warning ผ่านครับ translate คือ compile ได้เพียงไฟล์เดียวเท่านั้นครับ คือไฟล์ที่ active นะครับ และจะไม่ไม่ไม่ compile เป็นไฟล์ hex นะครับ มันจะ translate อย่างเดียวนะครับ คือแปลไปอย่างเดียวนะครับ เขาจะไม่ compile เขาจะ translate อย่างเดียว เขาจะไม่ไม่ไม่แปลนะครับ เออเขาจะแปลอย่างเดียวนะครับ ไฟล์ translate ก็คือแปลนะครับ แปลว่าแปลนะครับ มันจะแปลอย่างเดียว แต่ไม่สร้างไฟล์ hex ให้นะครับ ใช่ไหมครับ อันนี้คือคลิก translate มันก็จะแปลอย่างเดียว ไม่สร้างไฟล์ hex นะครับ แล้วก็จะ เฉพาะไฟล์เดียวด้วยนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ เรามาดู build นะครับ ถ้าคลิก build ครับ เดี๋ยวนะครับ มันผิดตรงไหนครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ error นะครับ syntax error ดับเบิลคลิกครับ อ๋อ เรายังไม่ใส่นะครับก็ใส่เข้าไปครับ งั้น compile ใหม่ครับ ศูนย์ error ศูนย์ warning ครับ ทีนี้เราลองทำให้มันผิดสิครับ ทำให้มันผิดนะครับ เรา compile อันนี้คือไฟล์ที่ active อยู่ใช่ไหมครับ มัน error อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ ลองเอาอันนี้มา active บ้างนะครับ ลอง build นะครับ ไม่ได้นะครับ มัน error เหมือนกันนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เห็นไหมมันจะโดดเข้าจากไฟล์นี้มาไฟล์นี้นะครับ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่า build เนี่ยจะ ทำการ compile ไฟล์ทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ใน project pane นี้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนนะครับ อยู่ใน project pane นี้นะครับ ถ้าอยู่ใน project pane นี้ แล้ว compile นะครับ มันแล้วคลิก build ตรงนี้นะครับ มันจะ compile ไฟล์ทั้งหมดที่อยู่ในนี้นะครับ ถ้าอันใดอันหนึ่งผิดพลาดปุ๊บมันจะ error ทันทีนะครับ เราก็สามารถดับเบิลคลิกตรง error นะครับ มันก็จะโดดเข้าไปในไฟล์นั้นเนี่ยที่ผิดพลาดนะครับ และการแจ้งข้อมูลก็จะ สู้ rebuild ไม่ได้นะครับ rebuild จะแจ้งข้อมูลเยอะกว่านะครับ อันนี้เดี๋ยวดับเบิลคลิกเข้าไปก่อนครับ ที่ตรงนี้นะครับ ก็ build ครับ นะครับ มันจะแจ้งข้อมูลกี่บรรทัดครับหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก แจ้งข้อมูลแค่หกบรรทัดหกบรรทัดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับอ๋อเจ็ดบรรทัดครับหนึ่งสอง อ่าสาม สี่ห้าหก หกบรรทัดนะครับ อ่า คือ ดูเลยครับกี่บรรทัดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ แจ้งแค่มูลแค่หกบรรทัดเท่านั้นนะครับ ทีนี้ การ translate นะครับ หรือการ build นะครับ rebuild นะครับ มันจะทำการอยู่ในนี้นะครับ ต้องมีไฟล์อยู่ในนี้นะครับ ถ้ามาอยู่ข้างนอกไม่ได้นะครับ ถ้าสมมติตรงนี้ไม่มีนะครับ มันก็จะ ไม่ compile หรือไม่แปลนะไม่ translate มันจะต้องเอามาไว้ในโปรเจกต์นะครับ มันจะ สรุปก็คือมันจะแปลหรือ compile อยู่ใน project pane นี้นะครับ หรือหน้าต่างโปรเจกต์นี้เท่านั้นนะครับ อ่าส่วนอันนี้ rebuild ครับ ทำงานเหมือนกับ build นะครับ build ทุกๆไฟล์ที่อยู่ใน project pane นี้นะครับ อ่าและการแจ้งข้อมูลนะครับ มันจะแจ้งมากกว่านะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่ามันแจ้งข้อมูลมากกว่าหนึ่งบรรทัดนะครับ มันจะบอกว่า compile ไฟล์อะไรไปบ้างด้วยนะครับ compile ไฟล์ build นะครับ ไฟล์ build ก็ไฟล์นี้นะครับ build function จุด c ตรงนี้ครับ มันจะแจ้งแต่อันถ้าทำ compile เฉยๆมันจะไม่แจ้งนะครับ ลอง compile เฉยๆครับ เอ้ยลอง build เฉยๆนะครับ นะครับ สองสามสี่ห้า อันนี้เลยเหลือห้าแล้ว วันนี้เหลือห้าแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่แจ้งเอ่อไม่แจ้งว่า build อะไรไปบ้างนะครับ แต่ถ้า rebuild ครับ มันจะแจ้งว่าเรา compile อะไรไปบ้างนะครับ compile นี่นะสองอันนะ ก็คือถ้า rebuild เนี่ยจะบอกเต็มที่เลยครับ บอกทุกสิ่งทุกอย่าง และมันทำงานเหมือน build เลยนะครับ เพียงแต่เพิ่มเพิ่มข้อมูลให้แค่ตรงนั้นนะครับ ว่า compile ไฟล์อะไรไปบ้าง เอ่อ ส่วนถ้าเราทำให้ตรงนี้มันมันไม่ไม่ไม่มีนะครับ แล้วเราให้ไฟล์นี้มัน active นะครับ ลอง rebuild นะครับ มันก็ไม่ผ่านนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ มันก็จะโดดข้ามไฟล์นะครับ เดี๋ยวนะอยู่ไฟล์นี้นะครับ เราดับเบิลคลิก error ตรงนี้มันก็จะโดดจาก active ตรงนี้มาตรงนี้นะครับ เพื่อให้รู้ว่ามัน error อยู่ตรงนี้ และอยู่บรรทัดนี้ เราก็แก้ไขนะครับ แล้ว compile ใหม่ แล้ว rebuild ใหม่ครับ ปึ๊บโอเคนะครับ แจ้งข้อมูลว่า compile ไฟล์อะไรไปบ้างนะครับ มีไฟล์ build จุด c กับไฟล์ build function จุด c ครับ เอ่อ และอีกอย่างนึงครับ ถ้ามันอยู่ไม่ได้อยู่ใน source group มันจะ compile ไหมครับ มันถ้า rebuild กับ build เนี่ยก็ยัง compile อยู่นะครับ translate ก็แปลด้วยนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมครับ เอ่อเดี๋ยวมาคลิกขวานะครับ add group ครับ มันไม่ต้องอยู่ source group ก็ทำงานได้เหมือนกันนะครับ อ่าทีนี้ อันนี้คลิกคลิกขวานะครับ แล้วก็ remove ออกไปครับ ฟังก์ชันจุด c ลอง compile ดูดิครับ ลองลอง build ดูดิครับ rebuild ดูนะครับ มี warning นะครับ ไม่ได้ติดต่อจากภายนอกนะครับ อันนี้คือ คือ warning เลยนะครับ แต่ถ้าเอาเราเอาเข้ามานี้คลิกขวาที่ new group ครับ แล้วเราก็ add existing file ครับ เอา build function จุด c build func มาครับ อ่า เสร็จแล้วก็คลิกปิดไปครับ คลิกตรงบวกนะครับ มาแล้วนะครับ ลอง rebuild ใหม่ครับ ศูนย์ error นะครับ ศูนย์ warning นะครับ ผ่านนะครับ ไม่มีเตือนไม่มีอะไรแล้วนะครับ คือหมายความว่าอยู่ในนี้ใน project pane นะครับ ไม่ต้องอยู่ที่ source group นะครับ มันก็จะทำการ compile ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเราคลิก translate มันก็จะแปลนะครับ โดยไม่สร้างไฟล์ hex และจะได้ไฟล์เดียวนะครับสำหรับ translate นะครับ และข้อมูลก็มีนิดเดียว ส่วนถ้าเราคลิก build มันก็จะ compile ทุกๆไฟล์ที่อยู่ใน project pane นี้นะครับ แล้วก็ แจ้งข้อมูลครับ แต่ไม่ได้แจ้งว่าข้อมูลมันจะแจ้งน้อยกว่า rebuild ครับ คือไม่ได้ไปบอกว่า compile ไฟล์อะไรไปบ้างนะครับ ส่วนอันนี้ rebuild ก็หมายถึง compile ทุกไฟล์ที่อยู่ในโปรเจกต์นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน ถ้าอยู่ใน project pane นี้ จะอยู่ใน source group หรือ new group ก็ compile หมด สรุป build กับ rebuild เหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันนิดเดียวที่ว่ามันแจ้งข้อมูลน้อยกว่ากันแค่นั้นเองนะครับ เอ่อ เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับ อ่าเดี๋ยวลองลอง translate ครั้งนะ translate มันก็ compile นะครับ compile เหมือนกัน compiling เหมือนกันนะครับ แต่มันไม่สร้างไฟล์จุด C นะครับ เอ้ยไม่ไม่ใช่ฮะแต่มันไม่สร้างไฟล์ไฟล์ hex นะครับ เลขฐานสิบหกเอ่อมันสามารถ compile ได้เหมือนกันว่าถูกหรือผิด แต่ต่างกันที่ว่ามันไม่บอกมันไม่สร้างเอ่อ เลขฐานสิบหกนะครับ หรือ hex file นะครับ มันจะไม่สร้าง ให้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราคลิก build rebuild อย่างนี้นะครับ แล้วเกิดมันไม่สร้างไฟล์ hex อย่างนี้นะครับ ก็ให้เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ คลิกขวาที่ target one เลยนะครับ คลิก option นะครับ แล้วก็คลิก device นะครับ เปลี่ยนเบอร์ได้ที่นี่นะครับ ที่ target นะครับ สิบสอง เมกแล้วติ๊ก use on chip ROM นะครับ ใช้ ROM ภายในนะครับ แล้วคลิก output นะครับ สร้างในนี้ติ๊ก hex file นะครับ มันก็จะสร้าง hex file นะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กมันก็จะไม่สร้างนะครับ คลิกโอเคครับ อ่าสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ